มีตกขาวออรัลได้ไหมฮะ
ก็ oral ได้เพราะว่าตกขาวเป็นเรื่องปกติเออแต่ถ้าเกิดเราเห็นแบบกลิ่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอะถ้าผู้ชายแล้วรู้สึกว่าเออส่อ
สอแวว
อ่าสอง
แววแปลกๆกลิ่นแปลกๆก็อย่าเลย
อ่ะเผื่อบางคนเขาชอบสาบสาวอ่ะก็ชอบอื้อหือใช่เลยอ่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไอ้โชว์
บางคนบางคน
มึง มึงขยายความคำว่าสามสาวหน่อยคืออะไร
สวัสดีค่ะหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะส่วนท่านนี้นะคะก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเพศสัมพันธ์ค่ะ
ก็มีคนสงสัยเรื่องกลิ่นน้องสาวหรือกลิ่นน้องชาย
อ่ะ ครับ อ่ะ
อยากถามหมอเฟิร์น
ครับผม
แล้ววันนี้คุณโดก็มาแจมด้วยพอดี
คือผมแจมด้วย
เริ่มเลยไหมข้อแรก มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว แล้วก็มีน้ำสีขาวออกมาเยอะเหมือนเมนเลยค่ะ
ออกมาจากไหนครับ
ออกมาจากน้องจิมิ
ยาธาตุน้ำขาวหรือเปล่าฮะ
เฮ้ย
เอาเรื่องจริงก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> ตกขาวเนี่ยก็คือมันเป็นภาวะปกติทั่วไปของคนเรานะคะที่สามารถมีตกขาวได้อะ
อือหือ
โดยเฉพาะช่วงก่อนเมนมาอย่างเงี้ยประมาณ สามถึงห้า วันก็จะมีตกขาวตกออกมาได้เห็นเลอะที่กางเกงในอะไรอย่างงี้
ผู้ชายมีป่ะครับ
ผู้ชายก็มีได้แต่มันจะเป็นแบบขี้เปียกไหม
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อขี้เปียก
อ่า
ขี้อ๋อ
ก็คืออันเดียวกันกับตกขาว
คล้ายๆแต่ว่าก็
ตกขาวเท่ากับขี้เปียกผู้หญิง
หรอก็ไม่เท่านะขี้เปียกมันจะเป็นสารแบบสิ่งหล่อลื่นข้างๆเอาไว้เพศชายใช่ไหมที่มันจะเป็นแบบก้อนๆ
เออ
ครับผม
ออกมาได้ใช่ส่วนผู้หญิงก็มีเหมือนกันแต่ว่าผู้หญิงอะไรออกมาจากในช่องคลอดเลยซึ่งทีเนี้ยตกขาวปกติก็มีแต่ถ้าผิดปกติก็มีเหมือนกัน
อ่า ก็คือน้ำสีขาวหรือสีใสฮะอันนี้ผมอยากรู้
ขาวก็ได้ใสก็ได้ขาวก็ปกติได้ใสก็ปกติได้แต่ถ้าปริมาณมันเยอะผิดปกติอย่างเงี้ยต้องมาหาหมอสองก็คือสีถ้าเกิดผิดปกติก็อย่างเช่นเขียวเหลืองอืมดูสีแบบแปลกๆสีไม่น่าชื่นชมเท่าไหร่
อืม เคยเจอไหมครับหมอเคยเจอไหม
เคยเจอเคยเจอก็อาจจะเป็นหนองในก็ได้เขียวเขียวเหลืองเหลือง
เขียวเขียวขึ้นหนองในเหรอ
ของผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่ต่อมาก็คือลักษณะก็มันก็สามารถเป็นก้อนหยุ่นๆได้หรือเป็นน้ำใสๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นเหมือนแบบเหมือนโยเกิร์ตอะ
ตายแล้ว
ครับผม
ขาวๆเป็นก้อนๆหรือว่าเหมือนชีสอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็ผิดปกติเหมือนกัน
นั่นแหละถ้ามีเยอะก็คือผิดปกติใช่ไหมฮะ
อ่าถ้ามีเยอะใช่
แล้วก็กลิ่น
เป็นก้อนแข็งกลิ่นสีโอเคหมอจะสรุปเป็นวิชาการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตามลำดับดังนี้
โอเค ครับ
ข้อต่อไปฮะ
อ่ะ
ตกขาวมีกลิ่นแรงหลังมีเพศสัมพันธ์แบบใส่ถุง เออ แล้วก็มีวงเล็บด้วย ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก่อนมีเพศสัมพันธ์
แสดงว่าไม่เคยมีกลิ่นตกขาวมาก่อน
อืมอืมเป็นไปได้
จนกระทั่งมาเจอเหตุการณ์นี้เกี่ยวไหมครับหมอกินเหล้าสูบบุหรี่
ไม่น่าเกี่ยวกันนะก็บอกว่าใส่ถุงไม่ใช่หรอ
แสดงว่าโทษถุง ใช่ไหมมีคำว่าถุงวะ
ถุงเหม็นก็คือตกขาวมันก็มีกลิ่นแบบนิดๆได้อยู่แล้วนึกออกไหม
บางที งั้นหมอเฟิร์นช่วยแก้ความเข้าใจผิดเขาหน่อยเผื่อบางทีเขานึกว่ายังใส่ถุงแล้วเกี่ยวกับ
เป็นอีกเออ
ไม่เกี่ยวอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกลิ่นมันไม่น่าเร็วขนาดนั้นไหมหมายถึงมันไม่น่าเกิดปฏิกิริยาเร็วขนาดนั้นถูกป่ะเราสัมผัสกันแค่แป๊บเดียวถ้าเกิดว่ามันแพ้ขึ้นมาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นมาก็น่าจะเป็นหลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งเลย
เป็น อ่า กระจ่างนี้ก่อน อืม อ
เอือไม่ใช่แบบมีอะไรเสร็จปุ๊บโอ้ยโอ้โหเหม็นมากอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไม่ใช่
ม อืมแสดงว่าตรงนี้เข้าใจผิดเป็นเรื่องสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม ใช่เพราะว่าในช่องคลอดของเราอ่ะมันมีแบบพวกจุลินทรีย์หรือว่ามีพวกแบบแบคทีเรียอยู่ตั้งมากมายทั้งตัวดีแล้วก็ตัวไม่ดี
แบบ แลคโตบาซิลัสอย่างนี้ครับ
เก่งมากค่ะอ่ามีความรู้แล้วมีความรู้
ใช่ไหมอ่า อ่า อ่า
อันนี้ยิ้มแบบดีใจจริงนะ
มึงเดามั่ว
ดีใจ
มึงเดามั่วปะเนี่ย
ซึ่งทีเนี้ยการแบบว่าการที่เราจะทำให้กลิ่นมันกลับมาโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีหลายวิธีอย่างเช่นการที่แบบกินพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติก
กูรู้กูรู้ ครับผม อื
อ่าใช่หรือว่าพวกแบบว่านมเปรี้ยวโยเกิร์ตอะไรพวกนี้ก็ช่วยให้มันกลับมาแบบอ่าดีขึ้นได
ม
เหลือ้เชื่อ
เพราะว่าอะไรโด
You are what you eat
เอ้ย
ก็แนะนำพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติกพวกนี้แหละมันก็จะทำให้ปรับสมดุลในช่องคลอดให้มันดีขึ้นอืม
พูดถึงโปรไบโอติกครับ
เอ้ยอย่าบอกนะ
Nifta probiotic Fiber Light ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ช่วยผลิตสารขึ้นมากำจัดแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นตกขาวได้ และยังปรับสมดุลลำไส้และระบบขับถ่าย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันผ่านทางระบบทางเดินอาหาร มีส่วนช่วยในการดูดซึมและนำโปรตีนไปใช้ได้ดีขึ้น สามารถสร้างสารมาทำลายเชื้อโรคหรือสารพิษที่เข้าไปผ่านทางอาหารได้ มีส่วนช่วยลดไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันร้ายที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคอ้วน หรือโรคไขมันเกาะตับได้ Nifta probiotic Fiber Light ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
อ่ะข้อต่อไปการที่ผู้หญิงใส่แผ่นอนามัยทุกวันเนี่ยทำให้อับชื้นขึ้นไหมแล้วถ้าไม่ใส่จะแก้ปัญหาตกขาวได้ไหม
อืม
ผมขอทำความเข้าใจก่อนแผ่นอนามัยคืออะไรครับ
ผ้าอนามัยคือมันจะไซส์ไซส์ผ้าอนามัยใหญ่ๆแบบนี้
โอ้
แบบนี้เลยเหรอครับ
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอหมอ
อุ้ยผ้าอนามัยเขาแบบมียี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าเซนหนึ่งไม้บรรทัดอะตอนกลางคืนที่ผู้หญิงเขาใส่กัน
คือครอบหัวได้อะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเวลากลางคืนเวลาเรานอนอะเมนมันไหลลงไปข้างหลังไง
อืม
อ๋อเอออย่างนี้ขึ้นกลางหลังเลยป่ะครับ
ไม่บางคนเขาก็เลอะที่ผมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยไม่เคย
จริง
ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อตกใจ
บางคนผมยาวไงบางคนผมยาว
ไกลไป น่าจะนอนเตียงเอนมาก เห็นไหมบางเรื่องอ่ะผู้ชายก็ไม่รู้เรื่องแบบง่ายๆของผู้หญิงเวลาบางคนเขานอนดิ้นมากอะมันต้องแบบอ่ามีไว้อ่ะโอเคจบเรื่องผ้าอนามัย
อืม
<laughs> กว่าจะถึงแว่นนั้น
ไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นไม่เคยรู้
โอเค คราวนี้แบบแผ่นคืออะไรครับ
ก็คือบางคนที่เขารู้สึกว่าแบบระหว่างรอบเดือนเขายังมีตกขาวเขาจะใส่แผ่นอนามัยมันก็จะอันเล็กๆอันเท่านี้เท่าแผ่นกางเกงใน
ก็เหมือนแปะไว้กับกางเกงใน
ถูกต้องให้กางเกงในไม่เลอะอ่ะแต่ว่าการแปะแผ่นพวกนี้มันทำให้แบบน้องเราไม่ได้หายใจอืมมันก็เกิดการหมักหมมเกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาว่าแบบมีตกขาวหรือมีกลิ่นอับอะไรแบบนี้การแก้ปัญหาก็คือต้องหยุดใส่ส่วนตัวหมอไม่ค่อยเชียร์ให้ใส่แผ่นอนามัยเท่าไหร่อืมก็ใส่แค่กางเกงในปกติก็เพียงพอแล้วถ้าเรายิ่งใส่น้อยลงอ่ะมันก็ยิ่งอับน้อยลงก็จะทำให้
อ่าโอเค อืม ครับ
ตกขาวน้อยลงตามไปด้วยอ๋อแล้วก็อยากแนะนำวิธีการทำความสะอาดอวัยวะเพศด้วยคือคนอ่ะชอบคิดว่าแบบโหต้องล้างเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะใช้แค่สบู่สูตรอ่อนโยนแบบอ่อนโยนมากๆนะคะหรือว่าบางคนใช้แค่น้ำเปล่าก็เพียงพอแล้วอืมถ้าไม่แน่ใจ
อ่า ครับ ผมขอถามอีกนิดนึงมีตกขาวออร่าได้ไหมฮะ
ก็ออรัลได้เพราะว่าตกขาวเป็นเรื่องปกติเออแต่ถ้าเกิดเราเห็นแบบกลิ่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าผู้ชายแล้วรู้สึกว่าเออสอแวว
สอแวว
สอง
แปลกๆกลิ่นแปลกๆก็อย่าเลย
อ่ะเผื่อบางคนเขาชอบสาบสาวอ่ะก็ชอบอื้อหือใช่เลยอ่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไอ้โช
บางคนบางคน
มึง มึงขยายความคำว่าสามสาวหน่อยคืออะไร
คือแบบความคาวความอะไรแบบว่าอืม
ความคาวมันเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดคาวผิดปกติเหมือนน้ำปลาเหมือนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม
เราก็เออ
โอเค
วันนี้เจ็บคออะไรอย่างงี้
อืม
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าพวกหนองในอะติดในคอได้นะ
จริงเหรอครับ
จริง
เป็นทอมซินเหรอ
มันก็จะแบบมีหนองอยู่ข้างในคออะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนองเหมือนหนองธรรมดา
เป็นไปได้ ใช่เหมือนแบบโอ๊ยเจ็บคอไม่รู้เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เป็นหนองในก็มีหรือบางคนอ่ะถึงจะติดก็ไม่มีอาการอะไรก็มีเหมือนกัน
โอเค อันนี้มาจากน้องผู้ชายนะครับ ผมมีหญ้าเยอะมากครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุของกลิ่นหรือเปล่า
พวกขนพวกนี้ก็ทำให้เกิดกลิ่นเหมือนกันเพราะว่ามันเกิดการอับอะไรแบบนี้แล้วแต่คนเนี่ยอยู่ที่ความสะอาดหรือบางคนขนเยอะขนน้อยถ้าเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็อับชื้นได้
บางทีเขาสระผมอะครับแล้วก็ดึงมานิดนึงแล้วก็แบบจุ๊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 บอย่าง
อะไร
อ๋อใช้ยาสระผม
นี้ ช่วยช่วยได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้
อ่า
แต่มันจะแรงไปไหมฮะ
ช่วยได้ เออแต่หมอก็ว่ามันแรงไปนะผิวที่บอบบางที่สุดในร่างกายอ่ะ
ครับ
คือหนังอัณฑะ
หนังไข่
หนังไข่
อันนี้พูดในเพศชายเหรอคุณหมอ
ผู้เพศผู้ชายใช่เหมือนหน้าเราเราไม่สามารถแบบเอาแอลกอฮอล์ล้างหน้าได้ใช่ป่ะเพราะมันแสบกับหนังมือเราหนังมือเราหนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนั้นอะบางกว่าหนังหน้าอีก
อืม อ่าอ่าครับอืม
เอ่อเป็นสาเหตุของกลิ่นได้เหมือนกัน ที่เรามี
เออ <laughs> คนละเรื่องละใช่
เรียกว่าอะไร
เอาใหม่ก็คือขนเยอะๆก็ทำให้มีกลิ่นได้เออที่อวัยวะ
ขนเยอะ
อืม
เพศก็ไปเลเซอร์ออกเอาก็ได้
โอเควันนี้ครบถ้วนกระบวนความ
ๆทวนกระบวนความกับจานโดที่มาแจมกับคุณหมอเฟิร์น
กูมีประโยชน์อะไรดีกว่า
ใช่
เอาหัวนั่ง
นี่ไงมาเพิ่มความตึง อืม
ไม่ก็บางทีบางเรื่องถามแทนคนดูไง
อ่ะ
อืม
อ่าช่วยกันมันมีอีกหลายเรื่องที่อยากรู้เราดู
อืม
อี พี หน้า
เดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์แล้วว่า
เออ
ว่าไอโดอีกแล้วเหรอ
เออ <laughs> โดนแล้วอยากเห็นหมอเฟิร์นคนเดียว
ไอโด โอ้ นั่นแหละไปไปไป
โอเคไป
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหมอเฟิร์นครับ Nifta probiotic Fiber Light นะครับ ตัวนี้นะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะฮะไปกำจัดแบคทีเรียนะครับที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นน้องสาวได้ ซึ่งโปรไบโอติกตัวนี้จะเข้าไปกำจัดนะฮะถ้าพูดภาษาง่ายๆบ้านๆเรานะช่วยปรับสมดุลลำไส้และระบบขับถ่ายนะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันผ่านทางระบบทางเดินอาหาร คือกินไปนี่แบบว่าลงไปนี่เลยแน่นอน มีส่วนช่วยในการดูดซึม และนำโปรตีนไปใช้ได้ดีขึ้น สามารถสร้างสารมาทำลายเชื้อโรคหรือสารพิษที่เข้าไปในทางอาหารได้นะครับ และที่สำคัญอันนี้เฟี้ยวมากนะฮะมีส่วนลดไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์เขาเรียกว่าไขมันร้ายนะฮะมันทำให้เกิดโรคหัวใจโรคอ้วน ไขมันเกาะตับอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ช่วยได้ครับผมโปรไบโอติก P มี P ด้วยทั้งโพทั้ง P ตัวนี้เฟี้ยวครับ Nifta probiotic Fiber Light ครับ ครับผมขอบคุณครับ